สวัสดีครับ พบกับ YouTube Channel ToeyChannel ช่องของเต้ยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเจ้า Royal Enfield Classic 350 คันนี้นะครับ ก็ทุกท่านคงเห็นนะครับทริปที่ผมขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเนี่ย ที่ใช้เจ้า Classic 350 คันนี้มาสักประมาณ 2-3 ทริปแล้วนะฮะ วันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวลงลึกนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวไปชมกัน ก็รถคันนี้นะครับ ผมตั้งชื่อเขาว่าสำเริงนะฮะตลอดทั้งทริปเนี่ยผมก็จะเรียกเจ้า Royal Enfield Classic 350 คันนี้นะครับแทนด้วยคำว่าสำเริงนะฮะเจ้าสำเริงนะครับก็เป็นรถ ไม่ถือว่าเป็นบิ๊กไบค์นะครับบิ๊กไบค์คือ 400 cc ขึ้นไปนะ cc ของเขาที่ 350 cc นะครับปริมาตรกระบอกสูบแบบตาม spec sheet นะครับ 349 cc 1 สูบนะครับ 5 เกียร์นะฮะไม่มี oil cooler ไม่มีหม้อน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะฮะ ครับตัวโช้คนะ ระบบเบรกเป็นของ ByBre มาแล้วนะครับ ByBre หน้าหลังเลยนะฮะ ระบบเบรกก็เป็น ABS แล้วนะครับ ให้ความปลอดภัยประมาณหนึ่งเลย ล็อกคอได้นะครับ ล็อกคอบิดซ้ายนะครับ กดลง กดล็อกนะฮะ อันนี้ล็อกคอนะ กดล็อกคอนะครับ กดลงบิดขึ้นนะครับ กดล็อกคอนะครับ กุญแจนะครับ เวลาเปิดฝาถังน้ำมันนะ ฮะ ก็ไม่ว่าจะบิดซ้ายบิดขวานะ บิดซ้ายไปนะถังน้ำมันก็เป็นอย่างนี้นะ บิดเข้าไปจิ้มเข้าไปนะครับ บิดขึ้นนะครับ เปิดฝาถังน้ำมันนะฮะ ก็คือถ้าท่านใดนะครับ ใช้รุ่นนี้นะเติมน้ำมันนะครับ เติมแค่พอดีประมาณนี้นะฮะเวลาปิดนะครับ ก็ปิดนะครับ กดลง กุญแจดีดกลับดึงขึ้นครับ ปิดด้วยนะเดี๋ยวน้ำเข้า ถังน้ำมันก็ความจุ 13 ลิตรนะครับบวกลบครึ่งลิตรนะครับ 0.5 ลิตรนะครับ หน้าปัดเดี๋ยวมาดูหน้าปัดกัน บิดสวิตช์ on นะครับ ไมล์เขาก็ตีนะ ก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นเข็มไมล์นะฮะก็จะโชว์ไฟ ABS โชว์อะไรนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็บอกน้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็บอกเป็นไมล์นะฮะ ตรงนี้ก็สำหรับปรับไม่ได้มีโหมดไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็แค่ปรับหน้าปัด โอเคถ่ายหน้าปัดต่อครับ โอเคผมกำลังกด I อยู่นะ กด1ครั้งนะครับ เป็นทิป1นะครับ ทิป2นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นนาฬิกา กดอีกทีครับ ก็เป็นไมล์ โอเค เท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวานะ ก็แฮนด์นะฮะคันเร่งเบรกปกตินะฮะ เปิดหนึ่งครั้งเปิดสวิตช์ไฟนะครับ เปิดปุ๊บเนี่ยก็หัวฉีดทำงานนะครับ บิดอีกครั้งสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็สตาร์ทไม่ต้องแบบกำคลัตช์นะครับ บิดสตาร์ทได้เลย โอเค เดี๋ยวกล้องถ่ายข้างหลังนะครับ ฟังเสียงท่อนะ ท่อเดิมโรงงานเลยนะครับ เสียงท่อจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่อเดิมนะ ก็ไปขึ้นเขาใหญ่มารอบหนึ่งแล้วนะครับ ขึ้นได้นะครับ ไม่ได้โดนตรวจเดซิเบลอะไรนะแล้วท่อนี้ก็ผ่านมาตรฐานแล้วนะครับ ไม่น่าจะเกิน 95 เดซิเบล มาต่อตรงนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับ นอกจากสวิตช์เปิดปิดนะฮะก็จะเป็นไฟขอทางนะครับ เปิดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายด้านหน้านะครับ สวิตช์ไฟก็ไฟเขาจะเปิดไฟขอทางนะครับ ไฟฉุกเฉินเนาะ ปิดครับ โอเค ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็ไฟหน้านะครับ อันนี้เป็นไฟพาร์ทนะครับ ก็คือไฟกระพริบด้านหน้าเนาะ นะฮะตรงนี้ก็เปิดไฟปกติไฟสูงนะครับ ไฟเลี้ยวเนาะแต่ครับ เดี๋ยวกล้องอ้อมมาฝั่งนี้หน่อยนึง ตัวนี้ก็ให้กิมมิคเล็กๆน้อยๆมานะครับ ก็คือเป็นสายเป็นตัวชาร์จ USB นะครับ ด้านล่างนะฮะ จะสามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็เหมาะเจาะเลยนะครับ ถ้าใครติดตั้ง ตัวยึดโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถยึดโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยได้เลย เวลาขับแล้วเปิด GPS นะครับ โอเค ระบบควบคุมประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ก็ชิ้นงานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ราคา 139,900 บาทนะครับ เหล็กทั้งคันเลยนะครับ เหล็กจริงๆจังๆนะ เป็นเหล็กหมดนะฮะ ทั้งหมดเลย นะฮะ นี่เดี๋ยวมาด้านในนะครับ งานตรงนี้ก็นะครับ เป็นสติกเกอร์นูนๆขึ้นมานะครับ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นนะ โอเค เรามาไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ใช่โครเมียมนะครับ เขาปัดเงามานะฮะ ตัวนี้ก็ มากรองอากาศปกตินะฮะ เดี๋ยวมาดูกระเป๋าฝั่งนี้นะ นี่ครับ ก็บิดมา กระเป๋าฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งเก็บเกี่ยวกับ เป็นพวกกรองอากาศนะครับ เขาก็มีที่ไว้ให้นิดนึงเพื่อเก็บเอกสารนะฮะ ผมก็ใช้เก็บเป็นสัญญาซื้อขายอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนเนี้ยยังไม่ได้เล่มทะเบียนรถนะฮะ ก็รถจากไฟแนนซ์ด้วยนั่นแหละ แล้วก็ป้ายทะเบียนก็ยังไม่ได้นะครับ ก็เก็บเอกสารได้นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ กันน้ำได้นะครับ ตรงนี้ เวลาขับลุยฝนเนี่ย ก็เก็บเอกสารติดรถไว้ได้ในตรงนี้นะฮะ โอเค ต่อไปครับ ดูพักเท้านะ พักเท้าก็ค่อนข้างดีครับ มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นตา Royal Enfield เป็นยางมานะครับ เดี๋ยวกล้องถอยไปนิดนึง นะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็ ถ้าท่านใดนะครับ ใส่รองเท้ามันผมนะ ก็เป็นรองเท้าหนังนะครับ แล้วก็มีส้นนิดนึงนะฮะ เวลาแบบ ขับเจ้าคันนี้ครับพักเท้าเขาก็พอดีเลย นะครับ คือ ตรงพื้นตรงเนี้ยครับ จะไม่ล็อกกับตรงนี้ ถ้าเป็นแบบเป็นพักเท้าเล็กๆอะมันจะล็อกกันนะฮะ นะครับ นะฮะ ทุกอย่างนะฮะ นะก็พอดีมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ ดูขาตั้งนะครับ ขาตั้งตัวเนี้ยมันไม่ได้มีแบบตัวยื่นออกมาให้เราแบบสะกิดมันนะฮะดังนั้นก็คือต้องใช้ความคุ้นเคยนะครับ แต่อย่างผมเนี่ยด้วยความรองเท้าเงี้ยครับผมก็เอาพื้นรองเท้าเนี่ยล็อกแล้วก็เตะออกมานะฮะ ก็ต้องอาศัยความคุ้นเคยนิดหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปครับ ก็รถแบบใช้ระบบขับเคลื่อนเป็นโซ่นะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีบอกไซส์ลมยางนะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่มียางนอกยางในนะครับ ไซส์ลมยางเนี่ยก็คือหน้า 32 หลัง 32 ในกรณีที่วิ่งในเมืองนะครับ แต่วิ่งต่างจังหวัดเนี่ยมีคนซ้อนมีสัมภาระเนี่ยก็ตามเนี่ยสเปคนะครับเขาแนะนำว่าหน้า 32 หลัง 36 นะครับ โอเคต่อไปนะฮะ ก็มีตัวนี้จับไว้ให้นะครับ เอาไว้สำหรับคนซ้อนจะจับก็ได้นะครับ หรือว่า เอาไว้ยึดของยึดอะไรเนี่ยได้หมดนะฮะตรงนี้เป็นอะไหล่ที่ผมซื้อมาแต่งเติมเพิ่มนะครับข้างหลังนะ อันนี้ก็ถ้าเป็นสเปคประเทศไทยจะไม่มีนะฮะจะเป็นเหล็กเส้นนะฮะอันนี้ก็สั่งเพิ่มเป็นของแท้จาก Royal Enfield นะครับ สั่งมาจากอินเดียนะ นี่ครับ ด้านท้ายนะฮะไฟท้ายนะฮะประมาณนี้ นะครับ ต่อไปมาดูกระเป๋าข้างฝั่งนี้นะครับ กระเป๋าข้างฝั่งนี้นะก็เหมือนกันครับบิดกุญแจได้นะครับ ซึ่งกระเป๋าข้างฝั่งเนี่ยเก็บของเยอะมากเลยนะครับ ก็เริ่มไปจากหม้อแบตนะครับ มีฟิวส์สำรองให้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ฟิวส์หลักนะ3ตัวนี้เป็นฟิวส์สำรองนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องมือไว้สำหรับ maintenance ให้ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในถุงเครื่องมือเนี่ยเขาบรรจุอะไรมาให้บ้างนะครับ ตัวนี้ผมแกะใช้ไปรอบหนึ่งแล้วนะ นี่ครับ ที่เขาให้มานะครับ มาดูนะฮะ ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ประแจนะครับไล่ตั้งแต่เบอร์ 12 นะครับ ไปจนถึงเบอร์ 14 16 นะฮะ ปรับโช้คนะครับ หกเหลี่ยมตัวปรับโช้คนะครับ สกรูไลนะฮะ แล้วก็เป็นบล็อกหัวเทียนต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้ประมาณหนึ่งนะครับ มาฮะ เดี๋ยวมาดู feeling การขับขี่นะครับ รถก็มีน้ำหนักค่อนข้างหนักเลยนะครับ 195 กิโลนะฮะ เดี๋ยวถ้าเราเติมน้ำมันเต็มถังนี่ก็หนักขึ้นไปอีก ก็ตีไปแล้ว200ขึ้นนะฮะ แต่ว่า balance รถค่อนข้างดีนะครับ แต่ผมคร่อมรถให้ดูนะครับตำแหน่งคร่อมนะ ก็ข้อสังเกตนะครับ เวลาเราคร่อมรถเนี่ย เวลาขับเนี่ยผมว่าสบายเลยนะ แต่ว่าเวลาเราขับด้วยความเร็วที่เกิน 80 ขึ้นไปนะครับ ลมเนี่ยจะปะทะเต็มๆเลยนะฮะ ท่านใดที่แบบอยากสบายหน่อยก็ติดชิวหน้านะครับ มีชิวหน้าตรงรุ่นขายนะครับ ตำแหน่งท่านั่งก็ปกติดีนะฮะ แต่ว่าข้อสังเกตก็คือแบบเวลาท่านคร่อมรถแล้วเข็นนะครับ อย่างผมเนี่ยผมสูง 180 นะครับ แต่ว่าขาเนี่ยขาลงพื้นได้2ข้างนะครับ ลงพอดีเป๊ะเลยนะฮะ แต่ประเด็นเนี่ยยังไงนะครับ เวลาเราเข็นเดินหน้าเดินหลังเนี่ย ผมจะเตะหน้าแข้งเนี่ยจะเตะพักเท้าอยู่เรื่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือต้องอ้าขาสูงมากๆนะครับ เนี่ยตำแหน่งนี้กำลังดีนะฮะแต่ประเด็นก็คือเรี่ยวแรงในการเข็นเราก็จะหายไปด้วยนะครับ แต่ก็เข็นได้อยู่นะฮะกับน้ำหนักตรงนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูท่านั่งการขับขี่นะครับ อ๋อเดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาตรงนี้หน่อยนะครับ นี่นะเดี๋ยวมาดูมุมมองขับขี่นะ คือข้อสังเกตนะฮะก็คือ กระจกฝั่งซ้ายสั่น นะครับ กระจกฝั่งขวาไม่สั่น นะก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ <laughs> โอเคผมขับวนให้ดูสักรอบนะครับว่ารถใช้งานง่ายนะ นะฮะแล้วควบคุมค่อนข้างง่ายเลย มุมมองผู้ใช้จริงนะครับ หลังจากใช้มาประมาณ 20 วันนะฮะวิ่งไปประมาณ 500 กิโลนะครับ ก็ ผมคิดว่ารถเนี่ยถือว่าน้ำหนักค่อนข้างมากเลยนะครับ มากในที่นี้ก็คือถ้าเราขับเนี่ยถ้าล้อหมุนไปแล้วเนี่ยสบายใจครับ แต่ถ้าเจอรถติดเจออะไรเนี่ยต้องใช้ทักษะนิดนึง แต่ต่อให้มีทักษะครับด้วยความกว้างของแฮนด์เนี่ยแล้วก็น้ำหนักรถเนี่ยฮะเรามุดรถติดในกรุงเทพได้ก็จริงครับ แต่ว่า เวลาเรามุดรถติดก็จะมีจังหวะที่แบบเราต้องโยกหลบ กระจกมองข้างของรถยนต์นะฮะ ซึ่งคันเนี่ย มันโยกได้อยู่แล้วครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าน้ำหนักมันเยอะการที่เราเอาขาลงกับพื้นแล้วโยกเอียงรถหลบนะฮะมันก็ทำให้เรารับน้ำหนัก มันก็ไม่มั่นใจไปด้วยครับ แล้วก็ตามราคาครับรถในคลาสเนี่ยก็คือ ยี่ห้ออื่นเนี่ยซัดไปแสนปลายๆหมดแล้วแหละนะฮะแต่ว่าคันนี้ด้วยราคาเขาเนี่ยก็ได้เหล็กแข็งแรงมาอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็มีความก๊อกแก๊กเกิดขึ้นบ้างนะครับ อย่างเช่นผมใช้มา500โลเนี่ยตอนเนี้ยมีเสียงออกจากเรือนไมล์บ้างนะครับก๊อกแก๊กนะให้ได้ยินนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะครับ มีอะไรอีกล่ะใช้งานในเมืองได้ไหมได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าเจอเส้นรถติดหนักๆเนี่ย ก็ต้องใช้ทักษะสูงมากๆเลยซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปขับในเมืองแบบไปเส้นรถติดหนักๆเลยเงี้ยเพื่อแบบ เป็นตัวตายตัวแทนให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าดูว่ารถอันเนี้ยมันใช้งานในเมืองได้ไหมแต่ออกต่างจังหวัดเนี่ยยืนพื้นเนี่ย80 90 100เนี่ยสบายครับแซงรถ10 ล้อได้สบาย แต่ ก็ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าลมเนี่ยปะทะอกเรานะฮะก็ปิดชิวหน้าดีกว่านะครับ ทีนี้ผมมาชมบ้างว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะครับหนึ่งคือทุกท่านเห็นแล้วนะครับว่าดีไซน์สวยงามนะฮะสองคือ ดูแข็งแรงทะมัดทะแมงนะครับสามก็ ผมชอบ feeling เขานะชอบเสียงชอบอะไรเงี้ยครับ ด้วยความที่ว่าหนึ่งสูบลูกโตเนี่ยเสียงเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับถ้าท่านใดแบบเล่นรถที่หนึ่งสูบลูกโตมาตลอดอย่างเงี้ย ก็คือเสียงก็ดีเลยนะฮะ แล้วก็พอมันเป็นหนึ่งสูบลูกโตนะครับไม่มีหม้อน้ำไม่มี oil cooler เนี่ยมันก็ดูแลรักษาง่ายขึ้นไปอีกนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องพูดในระยะยาวว่ารถคันนี้ ทนทานจริงหรือเปล่านะครับในระยะยาวเพราะว่าผมรู้สึกว่าวิ่งต่างจังหวัดไม่มีปัญหานะครับแต่วิ่งในเมืองเนี่ยความร้อนขึ้นนะครับความร้อนมาจากฝั่งนี้เลยรู้สึกถึงความร้อนของรถได้เลยครับเพราะว่า เหล็กเนี่ยหนามากนะฮะ โอเคขอชมอีกก็คือ นี่นะครับ อันนี้เป็นของมาจากโรงงานนะ ไอตัว rack ตัวเนี่ยครับเขาทำมาให้ ตัวเนี่ยก็เป็นเหล็กแข็งมาเลยครับเขาโยงมาเพื่อจุดประสงค์เขาเพื่อยึดตัวนี้นะครับบังโคลนนะ แต่ว่าเราก็ได้อานิสงส์กับเขาไปด้วยนะครับด้วยความที่ว่าเราก็สามารถยึดติดกระเป๋าอะไรข้างๆได้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยพอมันเป็นรถคลาสสิกเนี่ยมันแกะง่ายครับอย่างเช่นเนี่ยผมติดตัว rack หลังตัวเนี้ยมาครับ คือเขา built-in มานะฮะ rack หลังตัวเนี้ยแล้วไม่ใช่ของโรงงานด้วยนะ วิธีการนะครับก็คือถอดน็อต4จุดนะจุดนี้จุดแรกนะครับจุดนี้จุดที่2นะครับตัวยึดบังโคลนซึ่งแกะง่ายมากนะครับ3และ4จุดก็คือฝั่งนู้นนะครับแกะเหมือนกันแกะเสร็จปุ๊บเอาตัวนี้เสียบขันน็อตกลับนะครับไม่ได้แกะยุ่งยากเพราะว่ามันไม่ได้มีเฟรมมีอะไรมากมายนะครับตัวนี้เหมือนกันครับของแต่งโรงงานก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมอุปกรณ์ติดรถมีนะครับใช้เบอร์เดียวกันเลยก็ถอดออกใส่นะครับก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับและผมมองว่าถ้าท่านใดชอบแต่งรถนะต้องพูดเลยนะว่าเป็นรถที่มีอะไหล่แต่งเยอะมากนะครับบางคนอาจจะมองอ้าวอะไหล่แต่งคืออะไรอะไหล่แต่งในที่นี้ของผมคือเป็นอะไหล่แต่งตรงรุ่นอะไหล่แต่งสำหรับการใช้งานนะครับไม่ใช่อะไหล่แต่งเพื่อความสวยงามนะฮะถ้าท่านเน้นสวยงามเน้นซิ่งเนี่ยผมว่าอะไหล่แต่งมีน้อยนะครับแต่ถ้าท่านเน้นเดินทางเน้นใช้งานเน้นไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ย ผมว่าอะไหล่แต่งเยอะนะเนี่ยอย่างผมนะครับเดี๋ยวกล้องมานี่ อย่างตัวผมไลฟ์สไตล์เนี่ยผมวิ่งในเมืองเป็นหลักอยู่แล้วผมไม่ชอบอะไรพะรุงพะรังนะฮะ ผมก็ใช้ประมาณเนี้ยผมก็ติดตัวนี่ได้ครับตัวติดโทรศัพท์นะฮะสองก็คือผมมีคนซ้อนนะฮะ ตัวเนี้ยก็มีอะไหล่แต่งนะครับก็สำหรับคนซ้อนนั่งสบายนะครับสามก็คือออกต่างจังหวัดบ้างนะครับ ก็เป็น rack ตัวนี้นะครับติดตั้งไปนะฮะก็สำหรับมัดของ ก็เป็นพวก one day trip 2 วัน 1 คืนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้แบบไประยะยาวเงี้ยครับดังนั้นแบบของแต่งเนี่ยมันมา adapt ได้เยอะนะฮะแบบ มัน ถอดมันใส่มัน maintenance ได้ง่ายครับ มันไม่ได้มีเฟรมไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ถ้าท่านไม่ได้เน้นเร็วเงี้ยผมว่ารถแนวเนี้ย work ครับ แล้วก็ดูได้ยาวๆเลย โอเคครับ การรีวิวในครั้งนี้ก็คงจบเท่านี้นะครับ อาจจะไม่ได้spec sheet จ๋านะครับ เพราะว่าผมถือว่ารีวิวแล้วก็เล่าให้ฟังในฐานะผู้ใช้งานจริงนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมทำทั้งช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทำทั้งเพจ Facebook นะครับ ก็ YouTube เนี่ยอัพคลิปแหละนะครับ ส่วนเพจ Facebook เนี่ยกำหนดนัดหมายลงรูปนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะไปเที่ยวไป enjoy ด้วยกันเนี่ย ก็ตามเพจ Facebook ไว้นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ มันเป็นเรื่องจริงนะครับที่ว่าคนเราที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ ทุกครั้งที่เราอยากจะออกทริปนะครับ หรืออยากจะทำคลิปรีวิวเนี่ย นู่นฮะ ฝนจะมาหาเราเสมอนะฮะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะฮะ วันนี้ก็ถ้ารีวิวนานกว่านี้ก็คงป่วยแล้วแหละฮะ นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ